สวัสดีครับ วันนี้ก็ นำพระงั่งอยุธยามาให้ชมนะครับ วันนี้ก็มาฟังเรื่องเล่านะครับของ พระงั่งนะครับ ว่าดียังไงนะครับ อยู่ในสายไหนอย่างนี้นะครับ อยู่ในสายด้านมหานิยมมากกว่านะครับ แล้วก็อยู่ยงคงกระพันเป็นที่สองนะครับผม นะครับทำไมถึงพูดว่าอย่างนั้นนะครับ มหานิยมนี้เป็นเลิศเลยนะครับ ทางด้านนี้นะครับ ก็มีหลายๆพิมพ์นะครับ วันนี้ก็จะมาชี้ในจุดตำหนิของแต่ละพิมพ์นะที่ผมมีนะครับให้ชมนะครับ พิมพ์โล้นนะครับ พิมพ์เล็กนะครับ เป็นมือประสานแบบนี้นะครับ คุณผู้ชม แบบนี้นะครับ ถ้าเป็นพิมพ์แบบนี้ แม่พิมพ์หนึ่งจะอยู่ตรงช่วงนี้นะครับ จุดตำหนินะครับ แล้วก็สองอยู่ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ นะครับ สามอยู่ตรงนี้นะครับ จำแค่นี้ก็เหลือแล้วนะครับ คุณผู้ชม แล้วก็ดูเนื้อหาสักนิดหนึ่งนะครับ เนื้อต้องแดงนะครับ ก็จะเหมือนกันนะครับ โล้นนะฮะ เหมือนต้นเมื่อกี้นะครับ นี่นะฮะ1เม็ดนะครับ เม็ดนี้จะใหญ่นิดนึงนะครับ1นะครับ เห็นไหมครับ2นะครับ นี่นะครับ แล้วก็อีกเม็ดหนึ่งนะฮะ อยู่ตรงนี้นะ มีเม็ดใหญ่หน่อยนะครับ นี่ครับ3แค่นี้ก็พอนะครับ พิมพ์โล้นนะครับ มือประสานนะครับ แล้วก็1นะฮะ เห็นไหมครับ1 2นะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็3นะครับ เห็นไหมครับ แค่นี้ก็พอแล้วนะครับ คุณผู้ชม แล้วก็มาดูพิมพ์นี้ สุดยอดนะครับ พิมพ์นี้นะฮะ ตัวนี้ ผมเรียกว่าพิมพ์มีไฟนะครับ เห็นไหมครับ ไฟจะอยู่ตรงช่วงนี้นะครับ คุณผู้ชม เห็นไหมครับ นะแบบชัดๆนะครับ มือนะครับ มือ สังเกตตรงช่วงแขนนะครับ แขนจะนี่นะฮะ เห็นไหมครับ นะครับ เหมือนรูปแอปเปิลนะฮะ เห็นไหมครับ นะครับ แล้วก็จะมี1จำที่ไฝนะครับ คุณผู้ชม1นะครับ ไฝนะครับ แล้วก็ ถ้าใครที่แม่นๆหน่อยนะครับ ดูเส้นนี้ต้องลึก ถ้าลึกเนี่ยนะฮะสองเส้นนี้นะครับ เส้นนี้ต้องชัดเจนนะฮะ เส้นนี้ขีดลงนะครับ แล้วก็จะมี1เม็ดนะครับ เส้นนี้เส้นน้ำตกนี้จะวิ่งไปอยู่ในแอ่งนะครับ วิ่งไปอยู่ในแอ่งตรงนี้นะครับ จะต้องมีหมดนะครับ ตอนนี้ก็ นะฮะ เห็นไหมครับ พิมพ์เดียวกันนะครับคุณผู้ชม1เม็ดนะครับอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีอีก อยู่ตรงนี้ก็ต้องมีนะฮะเห็นไหมครับ1เม็ดนะครับเห็นไหมครับ แล้วก็เป็นไงครับคมชัดไหมครับ ตัวนี้ไม่ใช่นะครับ ไม่ออก นี่นะฮะแล้วก็จะมี ขีดลงมานะครับแล้วก็มีเม็ดกลมๆอยู่ตรงนี้นะฮะนี่นะครับคือพิมพ์เสียนเอียงนะครับมีไฟนะครับ ครับจะต้องมีนะครับ ทุกตนจะต้องมีนะฮะเห็นไหมครับตัวนี้นะฮะ นะครับ นี่นะฮะเห็นไหมครับด้านหลังนะครับ นี่ เส้นนี้จะต้องขีดลงมาแล้วมีเม็ดนี้นะครับแล้วก็วิ่งไปอยู่ตรงนี้นะครับเป็นแอ่งอยู่ตรงนี้พอดีนะเห็นไหมครับ นะครับ มาดูองค์ถัดไปนะครับองค์จากถัดจากเมื่อกี้ไปนะฮะ นะครับ ก็เป็นพิมพ์เล็กอยุธยาเหมือนกันนะครับตัวนี้ยังไม่ได้ผ่านการใช้งานมานะครับ พิมพ์นี้ก็จะคล้ายๆแต่ว่าเป็นเสียนตรงนิดนึงนะฮะเห็นไหมครับตรงในช่วงนี้นะฮะเป็นเสียนตรงขึ้นไปอย่างนี้นะครับ ไม่ใช่เอียงลงมาอย่างนี้นะครับไม่ใช่เอียงแบบนี้นะครับ ตรงขึ้นไปอย่างนี้นะฮะ เดี๋ยวผมจะให้ดูสังเกตนะครับ เดี๋ยวจะงงนะฮะนี่นะฮะ แป๊บหนึ่งนะครับ นี่นะฮะเห็นไหมครับ นะครับตรงกับเอียงฮะเห็นไหมครับตัวนี้จะเอียงนะฮะเห็นไหมครับ แล้วก็ตัวนี้จะตรงขึ้นมานะครับ แต่ว่าก็พิมพ์เล็กเหมือนกันนะครับตรงนี้จะ แขนฝั่งนี้จะแนบลงมานะครับเห็นแขนฝั่งนี้ไหมครับแขนฝั่งนี้จะเหมือนแอปเปิลนะ จะลงมาอย่างนี้นะครับมองไกลๆจะเหมือนแอปเปิลนะครับลูกแอปเปิลนะครับ จุดตำหนิจะแตกต่างกันนิดนึงนะครับ จุดตำหนิของพิมพ์นี้ จะอยู่ตรงนี้นะครับคุณผู้ชมอยู่ตรงนี้นะครับ1เม็ดนะครับมีเม็ดเดียวนะครับ แล้วก็มาดูของเขานะฮะ เดี๋ยวนะฮะอีก ต้นหนึ่งนะฮะ นี่นะครับแต่ว่าหักนะครับหักนิดนึงนะฮะ หักตรงนี้นะครับ นี่นะฮะคุณผู้ชม นี่นะครับ เนื้อดินค่อนข้างที่จะสวยนะครับ นะครับเนื้อดินค่อนข้างที่จะสวย นะครับ ตอนนี้ก็มีน้องเขาจองไว้นะครับ เขาน่าจะมาเอาวันหลังนะครับ ก็ต้องเก็บไว้ให้เขานะครับเพื่อว่า นะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างเนื้อเนี่ยผ่านการใช้งานมาค่อนข้างที่จะสวยนะครับ คุณผู้ชม นี่ก็องค์ไหนที่สวยบ้างนะครับ มาดูองค์นี้นะฮะตอนแรกผมคิดว่าโล้นนะฮะ ก็โล้นไหมนะฮะ <laughs> ตัวนี้เป็นพิมพ์เสียนเอียงนะครับ อย่าหลงพิมพ์นะฮะนี่นะฮะสองขีดที่ผมบอกขีดลงมาแล้วก็เป็นเม็ดวงกลม เส้นนี้จะวิ่งไปอยู่ตรงเป็นแอ่งอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นพิมพ์นี้นะครับ แต่หักนะครับ ผู้ใหญ่ท่านแต่งมาให้นะครับ ก็โอเคนะสวยงดงามนะครับ พิมพ์นี้นะหล่อที่สุดนะครับ ในตำบลนี้นะฮะ วันนี้โทรศัพท์ก็ อัดได้ไม่นานครับเพราะ memory เต็มนะครับ เพราะว่า ใช้งานมาเยอะนะครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวอัดให้ดูใหม่อีกทีนึงนะครับ